ท่านนะครับผมนายสมบูรณ์อุทัยเวียนกุล เลขานุการประธานสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็คุณวสันต์ นุ้ยภิรมย์นะครับคณะทำงานของท่านประธาน ได้ รับทราบว่า มีผู้ริเริ่มเสนอกฎหมายนะครับโดยคุณศักดิ์ดา แสนมี่นะครับ เป็นตัวแทนเข้ามายื่น เสนอ ร่างพระราชบัญญัติสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยนะครับพ.ศ. แล้วก็เอกสารการลงลายมือชื่อของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ต่อประธานสภา ซึ่งขณะนี้ประธานสภา ปฏิบัติหน้าที่ในการประชุมรัฐสภาอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ ทางฝ่ายผู้ยื่นได้ชี้แจงให้สื่อมวลชนได้รับทราบครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านสื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ครับในวันนี้พวกเราในฐานะตัวแทนของชนเผ่าพื้นเมือง ในประเทศไทยนะครับก็มาจากทั่วทุกภูมิภาคนะครับ ได้นำร่างพระราชบัญญัติสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยพ.ศ.จุดๆนะครับ รวมทั้งเอกสารที่เป็นการลงลายมือชื่อของพี่น้องประชาชนที่มีใจรักแล้วก็ต้องการที่จะส่งเสริมให้เกิดการ ผลักดันให้เกิดกฎหมาย ฉบับนี้นะครับได้ร่วมกันก็เอามาทั้งหมดในวันนี้นะครับจำนวน 13,020 รายชื่อนะครับทั้งหมดที่ได้นำมานะครับ ก็ ทำไมถึงต้องมีการจัดทำกฎหมายเนื่องจากว่า พวกเราเป็นชนเผ่าพื้นเมืองนะครับ ที่มีอัตลักษณ์ ภาษาวัฒนธรรมนะครับที่หลากหลาย แต่ในขณะเดียวกันเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทย ต้องการที่จะให้เกิดการแก้ปัญหาที่ชัดเจนและยั่งยืนในกระบวนการแก้ปัญหาก็ให้มีส่วนร่วมนะครับเพราะปัญหาต่างๆที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถูกเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาตินะครับ ถูกละเมิดสิทธิ์ต่างๆนะครับรวมทั้ง อัตลักษณ์วัฒนธรรมต่างๆก็ ถูกทำลายด้วยระบบ การพัฒนาที่อาจจะไม่สอดคล้องกับวิถีชีวิตนะครับก็เป็นต้นเหตุทำให้เราต้องการที่จะผลักดันให้เกิดกฎหมายฉบับนี้จึงมีการริเริ่มจัดทำกฎหมายกันหลายปีแล้วครับ จนในที่สุดเมื่อเดือน มกรานะครับเราได้ยื่นริเริ่มแล้วก็ทางท่านประธานรัฐสภานะครับท่านชวนหลีกภัยก็ได้ อนุญาตให้ไปดำเนินการระดมรายชื่อ ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับเข้ามา มีส่วนร่วมในการเสนอกฎหมายจนได้รายชื่อจำนวน 13,020 รายชื่อเหล่านี้ก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เห็นว่า มีพี่น้องทั้งสื่อมวลชนแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายโดยเฉพาะ คณะกรรมาธิการ กิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มชาติพันธุ์และผู้มีความหลากหลายทางเพศนะครับโดย อนุกรรมาธิการนะครับชุดท่านสสณัฐพล ก็อยู่ในที่นี้ก็มาร่วมกันนะครับก็ถือว่า จึงเป็นโอกาสเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ก็เลยคณะของเรานะครับมีพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะครับทั้งภาคเหนืออีสาน ภาคกลางภาคใต้นะครับมาร่วมกันยื่นหนังสือ ถึงท่านประธานรัฐสภาในวันนี้นะครับก็หวังว่า กฎหมายฉบับนี้ก็จะเป็นเครื่องมือหรือเป็นกลไกสำคัญที่นำไปสู่การแก้ปัญหาแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการตนเองของพี่น้องชนเผ่าพื้นเมืองนะครับเพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะร่วมพัฒนาประเทศชาตินะครับ ในสถานะที่สังคมไทยเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ยได้อย่างมีความเหมาะสมและก็ยั่งยืนต่อไป นะครับต้องขอขอบคุณทางสื่อมวลชนและก็ผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ขอบคุณครับผม
กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ผมมานพคีรีภูวดลนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์นะครับผมก็เป็นหนึ่ง ที่เป็นผู้ริเริ่มกฎหมาย 20 ท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับท่านประธานสภาท่านชวนหลีกภัยนะครับที่ได้รับเรื่องนี้นะครับและให้พวกเราในฐานะสภาชนเผ่าพื้นเมือง ซึ่งในประเทศไทยนี้มีอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 56 ชาติพันธุ์ นะครับเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะครับที่เรามีความจำเป็นนะครับอย่างยิ่งที่จะต้องมีกฎหมายนะครับในการที่จะยอมรับและก็รับรองสถานะความเป็นชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมือง อย่างที่ทราบกันดีนะครับประเทศไทยประกอบด้วยชนชาติต่างๆมากมายนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะให้ คนที่อยู่รวมกันนะครับ มีศักดิ์ศรีมีความเท่าเทียมจำเป็นอย่างยิ่งในโครงสร้างทางอำนาจคือกฎหมายเนี่ย จะต้องมีการรับรองอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านสมบูรณ์นะครับที่มา ได้รับมอบหมายจากท่านประธานนะครับมารับหนังสือเราคิดว่ากระบวนการในรัฐสภาผมเองก็เป็นผู้แทนราษฎรนะครับที่เป็นชาติพันธุ์นะครับก็จะทำหน้าที่ในการติดตามในการประสานงานกับพรรคการเมืองอื่นๆนะครับเพราะว่า สำคัญที่สุดก็คือว่าทำอย่างไรให้ พรรคการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรนี้นะครับมีความเข้าใจและมีความ รู้หรือว่ามีแรงในการร่วมกันผลักดันในพรบฉบับนี้ครับต้องขอขอบคุณทุกท่านครับท่านสมบูรณ์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ขอบคุณมากนะครับ อย่างน้อย พวกเราก็ยิ้มแย้มยิ้มเยอะๆนะครับ เพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นสีสันของสภามากครับ ที่พวกเรามีโอกาสได้ มาที่นี่นะครับ แล้วก็ มาร่วมกันผลักดันกฎหมาย ซึ่งในการเสนอกฎหมายภาคประชาชนนะครับ ก็ขอเรียนว่าเป็นสิทธิ และเสรีภาพของพี่น้องปวงชนชาวไทยตามหมวด 3 ซึ่งประธานสภาก็ เมื่อมีผู้ริเริ่มโดยภาคประชาชนนะครับ มายื่นขอให้ท่านประธานวินิจฉัยว่าเป็นไปในตามหลักการของรัฐธรรมนูญหรือไม่ ก็ขอเรียนว่ากฎหมายฉบับนี้ก็ผ่านขั้นตอนที่ 1 ก็คือการวินิจฉัยของประธานสภา ขั้นตอนต่อมาก็คือท่านก็ไปรวบรวมรายชื่อให้ได้อย่างน้อย 10,000 รายชื่อ เพื่อ มาเสนอต่อสภา ขณะนี้เราทราบว่ามี 13,020 รายชื่อ สภาจะเข้าไปตรวจสอบนะครับ ความมีตัวตนของผู้เข้าชื่อเสนอกฎหมาย ซึ่งลงลายมือชื่อมา แล้วก็มีหมายเลขประจำตัว 13 หลักนะครับ ก็ตรวจสอบที่สภาเสร็จ ไปตรวจสอบกับกระทรวงมหาดไทย ก็คือกรมการปกครองว่าท่านเป็นคนที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งหรือไม่ ก็คือเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เสนอกฎหมายนะครับ ในพระราชบัญญัติเนี่ยเขาใช้ 10,000 รายชื่อ ในรัฐธรรมนูญใช้ 50,000 รายชื่อ ขณะนี้ 13,020 เราใช้เวลาไม่เกิน 45 วันครับ แต่ว่าขอเรียนว่าสภาในยุคนี้ก็ถือว่ามีความก้าวหน้า สามารถตรวจสอบกันได้อย่างรวดเร็ว วันก่อนมีการเข้าชื่อเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญแสนกว่ารายชื่อ ใช้เวลาเพียงแค่ที่สภาแค่ 3 วัน ไปที่ กระทรวง มหาดไทยก็ใช้เวลา ไม่เกิน 1 อาทิตย์นะครับ เพราะเชื่อว่าใน 13,000 รายชื่อก็คงใช้เวลาไม่นาน และหลังจากนั้นเขาจะเอารายชื่อทั้งหมดนะครับ ที่ผ่าน ต้องผ่านอย่างน้อย 10,000 รายชื่อ ติดประกาศ ทั้งเว็บไซต์ของสภา ติดประกาศ ที่สามารถ ดูเห็นได้ รวมถึงเขาจะทำจดหมายครับถึง ทุกคนที่ลงลายมือชื่อ เพื่อยืนยันว่าท่านเป็นคนเข้าชื่อเสนอกฎหมายจริงหรือไม่นะครับ หลังจากที่ท่านตอบกลับมาภายใน 30 วัน ขั้นตอนตรงนี้จะต้องใช้เวลา 30 วันครับ เพราะว่าเป็นสิทธิ์ของประชาชน ที่อาจจะมีใครแอบอ้างชื่อ 30 วันถ้าเกิดมีการคัดค้านรายชื่อ แล้วมีรายชื่อเกิน 10,000 รายชื่อ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะเอากฎหมายที่ท่านนำเสนอโดยภาคประชาชน ส่งไปให้ นายกรัฐมนตรีในกรณีที่กฎหมายฉบับนี้เกี่ยวข้องกับการเงิน ไม่รู้มีการเงินไหม
ตามที่ สารือทางองค์กร
ไม่มีนะฮะถ้าไม่มีเป็นกฎหมายการเงินสภาก็จะทำการ สอบถาม ประเด็น ผลกระทบกับกฎหมายฉบับนี้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับว่าท่านตั้งสภาขึ้นมาเนี่ยมันไปกระทบกับอะไรบ้าง แล้วก็ฟังความคิดเห็นจากภาคประชาชน เสร็จแล้วกฎหมายก็จะได้รับการบรรจุ เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร ตอนบรรจุเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรนี่คือขั้นตอนที่ ต่อไปสภาก็จะพิจารณาหยิบยกขึ้นมา เป็นความโชคดีว่าขณะนี้เรามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งอยู่ที่นี่ด้วย นะครับก็สามารถที่จะหยิบยกกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมา ถ้าเกิดหยิบยกขึ้นมาแล้ว ผ่านวาระที่1นะครับรับหลักการว่ากฎหมายฉบับนี้ผ่านสภาแล้วในวาระที่1ก็เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของกรรมาธิการ กรรมาธิการที่เขาตั้งขึ้นมาโดยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและก็ผู้ที่มีความรู้ความสามารถจากบุคคลภายนอกเข้ามาก็ได้ แต่ถ้าเกิดเสนอโดยภาคประชาชนเช่นกฎหมายฉบับนี้นะครับ ท่านจะมีสิทธิ์เป็นกรรมาธิการ1ใน3ของกรรมาธิการที่เขาตั้ง เช่นตั้ง60คน แสดงว่าเรามีชื่อเป็นกรรมาธิการทั้งหมด20ท่านด้วยกัน ซึ่งขณะนี้ทราบว่ามีผู้เสนอรายชื่อเข้ามาเป็นตัวแทน38คน นะครับขั้นตอนนี้ท่านก็ค่อยไปคัดเลือกเพื่อเข้ามาเป็นกรรมาธิการพิจารณา กฎหมายฉบับนี้นี่คือสิทธิของพี่น้องประชาชนที่รัฐธรรมนูญเขากำหนดไว้ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะฝากเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากกฎหมายสามารถเสนอได้3ทางก็คือทางรัฐบาลก็คือคณะรัฐมนตรี ถ้าท่านสามารถไปผลักดันกับทางคณะรัฐมนตรีได้ เป็นกฎหมายที่ผ่านครม.มา สามารถบรรจุเข้าในสภาแล้วของเราก็ประกบไปด้วย ส่วนที่2ก็คือไปผลักดันกับทางพรรคการเมือง ซึ่งมีอำนาจที่จะเข้าชื่อเสนอกฎหมาย ซึ่งเขาใช้สส20ท่าน นะครับเมื่อทุกพรรคการเมืองเสนอกฎหมายเข้ามา โอกาสที่จะหยิบยกเข้าในสภาก็มีขึ้นสูงนะครับแล้วก็รับทราบจากทางสสว่าจะพยายามไปพูดคุยกับทาง พรรคการเมืองต่างๆนะครับก็ ขอเรียนว่า เมื่อขั้นตอนถูกต้องแล้วก็เป็นสิทธิ์ เป็น หน้าที่ของทางสภาที่จะช่วยดำเนินการก็ด้วยความยินดีครับแล้วก็ผมจะเอาเรื่องดังกล่าวขึ้นไปกราบเรียนท่านประธานแล้วก็จะดำเนินการอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อพวกเราจะได้ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเข้าชื่อเสนอกฎหมาย ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็เดินเที่ยว ที่สภาซึ่งเป็น สถานที่ก่อสร้างด้วยงบประมาณของพวกเราเองนะครับมีความสุขนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงครับขอบคุณมากครับ